บทที่ 15 โลกนี้พลิกผันไปแล้ว ในช่วงบ่าย เพราะมีการ์ดวาร์ปเจียนเย่จึงสามารถพาผีสาวไปด้วยได้ เขาจึงพูดกับเด็กผู้หญิงอย่างเป็นมิตรว่า คุณพาแค่เราสองคนไปก็พอครับ เมื่อได้ยินคำพูดนี้เทียนเทียนก็เริ่มร้องไห้ทันที ถึงแม้ว่าแฟนหนุ่มของเธอจะคอยปลอบอยู่ข้างๆแต่เทียนเทียนก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นตัวสั่นเทาเมื่อเห็นผีสาวราวกับว่าสติสัมปชัญญะหลุดลอยไปแล้ว เจียนเย่เดินเข้าไปหาเธอแล้วถามว่าคุณโอเคไหมครับ เด็กผู้หญิงร้องไห้จนพูดไม่ออก เจียนเย่ถอนหายใจแล้วกล่าวว่าถ้าคุณไม่สามารถพาไปได้3คนจริงๆก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เทียนเทียนแสดงสีหน้ามีความหวังเล็กน้อยมองมาที่เจียนเย่คิดว่าตัวเองจะรอดพ้นไปได้แต่เจียนเย่กลับยิ้มให้เธอแล้วกล่าวว่ายังไงก็เคยเจอหน้ากันแล้วถ้าภารกิจของผมล้มเหลวแล้วเธอมาหาคุณคุณก็ไม่จำเป็นต้องพาไป3คนแล้วสามารถอยู่กับเธอแบบตัวต่อตัวได้เลยดีจะตายไป ภายในห้องเงียบไปครู่หนึ่งหลังจากคำพูดของเขาทันใดนั้นเทียนเทียนก็กล่าวออกมาอย่างชัดเจนว่าฉันทำได้ค่ะฉันจะพาพวกคุณไป เจียนเย่ยิ้มแล้วตบไหล่เธอเบาๆลำบากคุณแล้ว เมื่อเห็นว่าทั้งสามคนกำลังจะไปแฟนหนุ่มของเทียนเทียนก็มองมาด้วยความเป็นห่วงอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็พูดไม่ออก เจียนเย่กล่าวว่าผมรับรองไม่ได้ว่าข้างหน้าจะมีอันตรายไหมและผมก็ไม่สามารถบอกคุณได้ว่าจะพาเธอคนนี้กลับมาได้อย่างปลอดภัยหรือไม่แม้แต่ตัวผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาได้อย่างปลอดภัยแต่สิ่งที่ผมรับรองกับคุณได้คือตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่ถ้ามีอันตรายผมจะไม่ทิ้งเธอไว้ข้างหลังแล้วหนีไปคนเดียว คำพูดนี้ทำให้ทั้งสองคนรู้สึกอับอายเล็กน้อย เพราะเมื่อวานนี้พวกเขาต่างก็เป็นทหารหนีทัพทิ้งเจียนเย่ไว้เผชิญหน้ากับศัตรูที่อันตรายเพียงลำพัง เทียนเทียนเช็ดน้ำตาแล้วกล่าวว่าฉันจะไปกับคุณค่ะแต่ฉันต้องรู้สถานที่ที่แน่นอนถึงจะวาร์ปไปได้ เจียนเย่พยักหน้าเขาหันไปหาผีสาวแล้วถามว่าคุณรู้สถานที่ที่แน่นอนไหมช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหม ผีสาวพยักหน้าช้าๆเสียงของเธอยังคงเย็นเยือกและน่าสะพรึงกลัวแต่ก็พอฟังรู้เรื่องผู้เล่นทั้งสองคนในตอนแรกก็กลัวเธอเล็กน้อยแต่เมื่อเห็นเจียนเย่ทำหน้าขมวดคิ้วแล้วบอกให้เธออธิบายให้ชัดเจนเมื่อพูดไม่รู้เรื่องเมื่อเห็นภาพที่ไร้สาระนี้พวกเขากลับรู้สึกสงบอย่างประหลาดราวกับว่าสติแตกไปแล้วในที่สุดก็สติแตกต่อไปคงไม่สติแตกไปกว่านี้แล้ว ผู้ชมในห้องไลฟ์สดเห็นสีหน้าของทั้งสองคนก็หัวเราะจนแทบคลั่ง ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดก็ไม่ใช่แค่พวกเราที่ตกใจแล้ว โลกนี้พลิกผันไปแล้วจริงๆฉันว่าแล้วว่าต้องมีคนปกติอยู่ หลังจากผ่านไปกว่า1 ชั่วโมงในที่สุดทุกคนก็ได้ทราบตำแหน่งที่ตั้งโดยประมาณจากการอธิบายของผีสาว สมาชิกทีมโบราณคดีต่างก็ออกสำรวจไปทั่วหมู่บ้านมา2 วันแล้วจึงมีแผนที่โดยละเอียด เมื่อรวมกับคำอธิบายแล้วก็สามารถระบุพื้นที่ได้คร่าวๆ เทียนเทียนกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะเริ่มแล้วนะคะ เจียนเย่ขอบคุณมากครับ เทียนเทียนเดินมาหาเขาและผีสาวอย่างเกรงๆแล้วกระซิบว่าต้องจับมือกันค่ะ เธอรีบจับมือของเจียนเย่ก่อนแล้วไม่กล้าจับมือของผีสาวเจียนเย่ไม่รู้สึกอะไรมากนักเพราะตอนที่เขาเป็นแพทย์นิติเวชเขาก็สัมผัสกับศพมาไม่น้อยดังนั้นภายใต้สายตาที่ประหลาดใจเล็กน้อยของผีสาวเขาก็จับมือที่ซีดขาวและน่ากลัวของเธอโดยไม่ลังเลเลยแล้วยังพูดด้วยความรู้สึกที่หลากหลายว่าคุณผอมเกินไปแล้วนะครับปกติควรกินข้าวเยอะๆและออกกำลังกายบ้างไม่แน่ว่าความจำอาจจะไม่แย่ขนาดนี้ก็ได้ ผีสาวผู้ชมเทียนเทียน หลังจากพูดจบเจียนเย่ก็ไม่ลืมที่จะหันไปพูดกับเทียนเทียนว่าจับมือกันแน่นแล้วไปกันได้แล้ว ทั้งสามคนจับมือกันเป็นแถวเจียนเย่คิดว่าการเปิดใช้ทักษะการ์ดของเธอน่าจะเป็นไปโดยอัตโนมัติแต่ไม่คิดว่าเทียนเทียนจะสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วกระซิบว่าฉันจะบินฉันจะบินฉันจะบินให้สูงขึ้นไปอีก อัญประกาศคู่จุดอัญประกาศคู่แล้วโลกตรงหน้าพวกเขาก็เปลี่ยนไปแทบจะในทันที เมื่อวาบผ่านการ์ดจะมีความรู้สึกเหมือนน้ำหนักหายไปชั่วขณะแต่เมื่อลืมตาขึ้นทุกคนก็มาอยู่ที่ใต้ชายคาของอาคารแห่งหนึ่งแล้วมันเป็นอาคารขนาดเล็ก5 ชั้นที่สร้างด้วยอิฐและกระเบื้องดูเก่าแก่มากข้างนอกดูทรุดโทรมและมีป้ายที่ดูเหมือนจะหลุดแหลมิหลุดแหลเขียนไว้ว่าหอสมุด แต่สิ่งที่เจียนเย่สนใจคือตอนใช้การ์ดของคุณต้องมีคำพูดติดปากด้วยเหรอ เทียนเทียนพยักหน้าเบาๆเธอกล่าวว่าที่แผลเป็นเคยบอกว่าการ์ดทุกใบจะมีผลข้างเคียงนอกเหนือจากทักษะหลักเช่นแฟนของฉันทักษะสายฟ้าของเขาสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าเพื่อโจมตีได้แต่ทุกครั้งที่ใช้เขาต้องตะโกนว่าขอยืมชีวิตจากฟ้าอีก500 ปีเท่านั้นค่ะ เจียนเย่ ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าการ์ดของตัวเองก็ประหลาดแล้วแต่เมื่อเห็นการ์ดของคนอื่นประหลาดขนาดนี้เขาก็รู้สึกสมดุลอย่างประหลาดและคิดว่าการ์ดของตัวเองก็ดีไม่น้อยเลย เทียนเทียนถามด้วยความสงสัยว่าพี่คะการ์ดของพี่ไม่ต้องมีคำพูดติดปากเหรอ เจียนเย่คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าไม่ต้องครับ คำพูดนี้ก็เตือนผู้ชมในห้องไลฟ์สดด้วยเชี่ยเอยการ์ดของสตรีมเมอร์คนนี้ไม่มีการร่ายเวทนำหน้าเลยจริงๆด้วย ก็เป็นการ์ดทองคำนี่นาไม่แปลกหรอกแต่ผลข้างเคียงของมันคืออะไร ให้ตายสิไม่เคยสังเกตเลย ทุกครั้งที่เจียนเย่รอดพ้นจากภัยพิบัติได้อย่างน่าประหลาดใจผู้ชมก็มัวแต่ดูเรื่องสนุกสนานจนไม่ทันสังเกตเรื่องนี้จริงๆพวกเขาแค่รู้สึกว่าทุกครั้งที่การถูกเปิดใช้งานผีร้ายจะแสดงออกแปลกๆเท่านั้น เจียนเย่เองก็กำลังคิดเรื่องนี้อยู่แต่ก็ไม่มีเวลาคิดมากนัก เทียนเทียนกล่าวว่าพี่คะพี่กำลังตามหาที่นี่ใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ในอาคารนี้แล้วพี่กำลังตามหาอะไรคะ เจียนเย่หันไปมองผีสาวเขาถามว่าคนที่คุณตามหาเคยอยู่ที่นี่เหรอ ผีสาวพยักหน้า หอสมุดแห่งนี้ภายนอกดูเก่าแก่มากแต่เมื่อเจียนเย่ลองผลักประตูเข้าไปเขาก็พบว่าภายในกลับสะอาดจากประตูมองเห็นชั้นหนังสือเรียงรายอยู่ด้านในและมีกล่องเก็บเอกสารวางอยู่เต็มไปหมดซึ่งภายในบรรจุเอกสารที่ถูกเก็บไว้นานแล้ว แทบจะในวินาทีที่เห็นเอกสารและชั้นหนังสือ ระบบความคืบหน้าเนื้อเรื่องภารกิจหลักความลับของหมู่บ้านว่านฝูได้รับการอัปเดตเป็น 20% ดวงตาของเจียนเย่เบิกกว้างทันที มาถูกที่แล้วถูกที่แล้วที่นี่เป็นสถานที่สำคัญในการไขปริศนาของหมู่บ้านว่านฝูอย่างแน่นอนเมื่อคิดว่าความคืบหน้าของเนื้อเรื่องถึง 100% แล้วเขาจะสามารถออกจากโลกนี้ได้เจียนเย่ก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาทันที เขาพูดกับผีสาวที่อยู่ข้างๆว่าที่นี่มีของเยอะมากคุณรู้ไหมว่าเอกสารของคนที่คุณตามหาอยู่ที่ไหน ผีสาวส่ายหน้าช้าๆเจียนเย่ไม่ต่างจากการงมเข็มในมหาสมุทรเขารู้ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก แต่ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วและความคืบหน้าของเนื้อเรื่องก็ได้รับการอัปเดตก็แสดงว่าเขาไม่ได้มาผิดที่ที่นี่ต้องมีสิ่งที่เขาต้องการอย่างแน่นอนเจียนเย่เดินไปที่กล่องเก็บเอกสารแล้วเปิดกล่องหนึ่งออกมาพบแฟ้มเอกสารอยู่ข้างในตัวอักษรบนแฟ้มเริ่มซีดเหลืองแต่ก็ยังพออ่านได้ว่าเขียนอะไรไว้ เทียนเทียนก้มลงมาอ่านข้อความบนแฟ้มว่าทีมโบราณคดีซุนจี้แฟ้มบุคลากรปี 1521 ปี 1521 เจียนเย่สบตากับเทียนเทียนแล้วเปิดแฟ้มภายในไม่เพียงแต่บันทึกชื่อบุคคลเท่านั้นแต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจยิ่งกว่าคือด้านหลังชื่อเหล่านี้ถูกทำเครื่องหมายกากบาทสีแดงไว้ทั้งหมดโดยไม่มีข้อยกเว้น ต้องรู้ว่าในวงการบันทึกข้อมูลมีกฎว่าถ้าบุคคลใดเสียชีวิตจะมีการทำเครื่องหมายกากบาทไว้ด้านหลังชื่อเจียนเย่พลิกดูทั้งเล่มอย่างรวดเร็วปรากฏว่าไม่มีข้อยกเว้นทุกคนถูกทำเครื่องหมายกากบาทสีแดงไว้หมด เครื่องหมายกากบาทสีแดงเรียงรายสร้างความตกตะลึง เจียนเย่ปิดแฟ้มแล้วพลิกดูแฟ้มอื่นๆข้างใต้มีแฟ้มมากมายและตัวอักษรบนแฟ้มแต่ละเล่มก็แตกต่างกันแต่ทั้งหมดล้วนเป็นแฟ้มบุคลากรของทีมโบราณคดีที่มาที่หมู่บ้านว่านฝูตลอดหลายปีที่ผ่านมา พวกเขามองขึ้นไปชั้นวางหนังสือทั้งชั้นเต็มไปด้วยกล่องนับไม่ถ้วนก่อนหน้านี้คิดว่ามีเยอะแต่ตอนนี้กลับรู้สึกขนลุกซู่ เทียนเทียนตัวสั่นไปหมดเธอเป็นสมาชิกทีมโบราณคดีในด่านนี้เธอยกมือปิดปากร้องไห้สะอึกสะอื้นพวกเขาตายหมดแล้วพวกเขาตายหมดแล้ว ไม่มีใครรอดชีวิตออกจากที่นี่ไปได้เลยสีหน้าของเจียนเย่ก็เคร่งขรึมเล็กน้อย ถ้าทีมโบราณคดีทีมหนึ่งเสียชีวิตอย่างไม่คาดฝันก็ยังถือว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าทีมโบราณคดีทั้งหมดไม่มีใครรอดชีวิตเลยล่ะเป็นไปได้อย่างไรที่จะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ อย่าเพิ่งด่วนสรุปเจียนเย่กล่าวอย่างใจเย็นเรายังไม่ได้ดูเอกสารทั้งหมดที่นี่ไม่แน่ว่าอาจจะมีผู้รอดชีวิตก็ได้คุณร้องไห้เร็วเกินไปแล้ว คำพูดนี้ช่วยดึงสติกลับมาได้บ้าง ความหวาดกลัวดั้งเดิมของเทียนเทียนก็ลดลง เธอมองว่าเจียนเย่เป็นคนที่เก่งกาจมาก ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดเขาก็ยังคงมีความสงบแบบสุดๆ การอยู่กับเขาไม่ว่าตอนแรกจะกลัวแค่ไหนก็สามารถคลี่คลายความกลัวได้ด้วยคำพูดไม่กี่คำ และจะไว้ใจเขาอย่างไม่รู้ตัวรู้สึกปลอดภัยมากเมื่ออยู่ข้างเขา ถึงแม้ว่าคนคนนี้จะพาผีติดตัวไปด้วยทุกที่ก็ตาม เทียนเทียนกำลังจะพูดแต่จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านนอกอาคาร ที่นี่เป็นสถานที่ที่ห่างไกลปกติไม่มีใครมาที่นี่เลยก่อนที่เธอจะทันได้พูดอะไรประตูห้องเก็บเอกสารก็ถูกพอและก็เปิดออกอย่างแรงแล้วผู้หญิงร่างสูงใหญ่ก็ปรากฏตัวที่ประตู ผู้หญิงคนนั้นสวมเสื้อเชิ้ตลายดอกไม้ก้าวเท้าด้วยรองเท้าผ้าใบยืนอยู่ที่ประตูคิ้วของเธอดุดันพวกเธอทำอะไรกันที่นี่เป็นห้องเก็บเอกสารนอกจากคนในหมู่บ้านแล้วคนนอกห้ามเข้ามา เทียนเทียนสูดหายใจเข้าด้วยความตกใจแล้วถอยหลังด้วยความกลัวทำไมถึงเป็นเธอ เจียนเย่ไม่รู้จักแต่ก็ยังถามว่านี่ใครครับ เทียนเทียนกระซิบเบาๆว่าเป็นภรรยาของช่างไม้ค่ะเธอเป็นคนดื้อรั้นมากเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดเท่านั้นตอนนี้เธอพูดว่าไม่อนุญาตให้เราเข้าไปในห้องเก็บเอกสารก็แน่นอนว่าเธอจะไม่ยอมให้เราอยู่ที่นี่ต่อหรอกค่ะ เป็นไปตามคาด เมื่อคำพูดนั้นจบลงภรรยาของช่างไม้ก็เดินเข้ามารองเท้าผ้าใบของเธอเหยียบลงบนพื้นก็ยังส่งเสียงดังหนักอึ้งได้ยินไหมคนนอกออกไปให้หมด เจียนเย่เริ่มรู้สึกอับจนหนทางภารกิจซ่อนแอบของเขายังเหลืออีก4 ชั่วโมงก็จะเสร็จสิ้นถ้าเขาต้องออกไปตอนนี้แม้ว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เขาก็จะไม่ได้รางวัลภารกิจซึ่งก็คือกุญแจศาลเจ้าบรรพบุรุษ ไปไม่ได้ เจียนเย่คิดอย่างรวดเร็วเรามาหาข้อมูลจะไม่ทำให้ที่นี่สกปรกหรอกครับหาเสร็จแล้วก็จะไปนี่เป็นสิ่งที่นายหมู่บ้านอนุญาตแล้วด้วย ภรรยาของช่างไม้หยุดชะงักดูเหมือนจะลังเลเจียนเย่ดีใจในใจได้ผลเหรอ แต่ภรรยาของช่างไม้กลับหัวเราะเยาะนายหมู่บ้านอนุญาตแล้วไงล่ะที่นี่ฉันเป็นคนดูแลและทำความสะอาดกฎที่บรรพบุรุษส่งต่อมาคือห้ามคนนอกเข้ามาวันนี้แม้แต่เทียนหวางมาเองพวกเธอก็ต้องออกไปจากที่นี่ ใจของเจียนเย่เริ่มเย็นลงเรื่อยๆเรื่องนี้จัดการยากแล้วสิ ขณะที่เขากำลังคิดอยู่ภรรยาของช่างไม้ก็หยิบไม้ปัดขนไก่มาอย่างไม่พอใจแล้วเดินเข้ามาเพื่อจะตีคนออกไปเร็ว ขณะที่เธอกำลังจะเดินมาถึงเจียนเย่รู้สึกเหมือนมีแสงสีทองวาบผ่านหน้าการ์ดทองคำใบหนึ่งถูกเปิดใช้งานเข็มทิศสีทองหมุนวนในอากาศแล้วปรากฏข้อความขึ้นมา ทักษะซุบซิบถูกเปิดใช้งาน ข่าวลือเล็กน้อยข่าวด่วนข่าวด่วนหลังจากที่ความสัมพันธ์ลับๆระหว่างภรรยาของนายหมู่บ้านกับช่างไม้ถูกเปิดเผยตอนนี้สถานที่ที่พวกเขานัดพบกันได้เปลี่ยนจากศาลเจ้าบรรพบุรุษเป็นหลังพุ่มไม้แล้ว ทักษะกำลังอยู่ในช่วงคูลดาวน์12 ชั่วโมงเมื่อข้อความปรากฏขึ้นโลกทั้งใบก็เงียบลงเจียนเย่เชี่ยเอ๋ยเรื่องซุบซิบยังมีภาคต่ออีกเหรอ